ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้ให้กับชาวราศีธนูนะคะ ลัคนาธนูประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ โดย channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนา และก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา ความสัมพันธ์เนี้ยในช่วงแรกๆนะคะ มันดีมากนะคะ มันดีมาก เขาเนี่ยเหมือนกับว่ารักเรามาก ชอบเรามาก อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเรามากๆ อะไรนะคะที่เป็นสิ่งที่ดีหรืออะไรเป็นสิ่งที่เราต้องการเขาจัดหาให้หมด แล้วก็ดูจะแบบดูแล take care เราดีมากๆ แสดงออกความรักในแบบดีมากๆ จนตัวคุณเองยังตกใจ ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ที่อยู่ดีๆมีคนมารัก หรือว่ามีคนมาแบบแสดงออกความรักให้เรามากขนาดนี้นะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ดีมากๆ ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ แต่ว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะสิ่งเหล่านั้นมันก็จางหายกลับกลายเป็นความงงๆนะคะ จากที่เคยแบบรักเรามากอยู่ดีๆ คือเขาก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ เป็นคนที่แบบเหมือนเดี๋ยวรักบ้างไม่รักบ้าง เดี๋ยวอยากคุยบ้างไม่อยากคุยบ้าง มันเลยทำให้ตัวคุณเองรู้สึกสับสนนะคะ ใจหนึ่งมีความรู้สึกว่าอยากที่จะปล่อยปล่อยไปซะ แต่อีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกกังวล กลัวว่าเราจะไม่เจอคนที่ดีกับเราได้แบบนี้อีกบางคนยังคงมีความหวังนะคะ อยากที่จะแก้ไข อยากที่จะปรับปรุง ถ้าสมมติว่ามีโอกาสในการให้เราได้ปรับอะไร คุณเองก็อยากที่จะปรับสิ่งนั้น มันเลยทำให้ถึงแม้ว่าจะไม่สบายใจนักในการที่จะอยู่ตรงนี้ แต่ก็ยังไม่ได้เดินออกมาสักทีนะคะ Main Energy ใน episode นี้เป็นไพ่ Four of Cups นะคะ สี่ถ้วย คิดไม่ตกเลยนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรที่จะต้องทำอะไรยังไงแบบไหนนะ คุณไม่รู้เลยว่าคุณจะควรที่จะแก้ยังไง อะไรหลายๆอย่าง คุณรู้สึกว่าคุณเองก็ปรับแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการ ขอแค่เขาแบบพูดหรือบอก ตัวคุณเองก็พร้อมในการที่จะปรับ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณปรับไปเยอะแล้ว แต่ทำไมมันถึงไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ ใน episode นี้จะค่อนข้างมีความเครียดสูงนะคะ แล้วก็มีความกังวลค่อนข้างที่จะมาก คุณยังคงมีใจให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่และลึกๆยังคงมีความหวังนะคะ ว่าตัวเขาเองจะกลับมาเป็นแบบเดิมได้ จะกลับมารักเรา หรือจะกลับมาดีกันแบบเดิม บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แล้วทำไมความสัมพันธ์มันถึงเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้นะคะ Energy ของคุณในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ เหนื่อยมากเลยนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณรู้สึกว่าบางครั้งบางทีก็หมดแรงในการที่จะออกไปต่อสู้อะไรข้างนอกแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางคนรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียความเป็นตัวเอง นะคะ จากความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นตัวเองเลยนะคะ การพยายามที่จะเป็นในแบบสิ่งที่เขาอยากให้เป็น มันอาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่คุณเป็นก็ได้ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองจะเต็มใจในการปรับ แต่ลึกๆคุณเองกลับไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นนะคะ ตัวเขาเองยังคงเป็นคนที่มามาหายๆอยู่ แล้วยังเป็นคนที่ลังเลไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองต้องการอะไร เขาไม่แน่ใจว่าเขาต้องการความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า แต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอยากที่จะเสียคุณไปไหม การมามาหายๆคือการที่สะท้อนความรู้สึกของเขาอย่างแท้จริง ว่าบางครั้งบางทีเขาก็อยากมี แต่บางทีเขาก็ไม่ได้อยากมีนะคะ อ่ะ ไปต่อกันนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณธนูนะคะ ในเดือนเมษายนนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรอีก ความไม่แน่ใจนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ความไม่แน่ใจเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ ไม่แน่ใจว่าควรจะไปต่อ หรือควรที่จะพอแค่นี้ เขายังทำให้คุณผิดหวังอยู่เรื่อยๆนะคะ กับเรื่องเดิมๆนะคะ ถ้าสมมติว่าในอดีตเขาทำให้ตัวคุณเองไม่สบายใจเกี่ยวกับในเรื่องของความไม่สม่ำเสมอ หรือการมามาหายๆในเดือนนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ คุณธนูคุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้คะ คุณมีความรักเขาอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็คุณอยากที่จะทำให้มัน work นะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเจออุปสรรคปัญหาอะไรใดๆก็แล้วแต่ คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำให้มัน work และคุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณสามารถทำได้ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คุณสามารถปรับตัวได้เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มัน work ความรักคุณยังคงมีให้กับคนคนนี้อยู่ แล้วก็ยังคงมีแบบแรงใจนะในการที่อยากที่จะไปต่อ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะในตอนนี้ เขามองเห็นความสุขของตัวเองเป็นสำคัญนะคะ ถามว่าคุณคือความสุขของเขาไหม ใช่บ้างบางเวลาที่ตัวเขาเองรู้สึกว่าเขาต้องการนะคะ แล้วโดยปกติคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยากทำอะไรก็ทำอยู่แล้ว คือเขายึดเอาความพอใจของตัวเองเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นว่า เออ บางทีก็อาจจะเห็นเขาแวบไปนั่น แวบไปนี่ ทำนั่น ทำนี่ อะไรอย่างเงี้ย ในแบบที่เขาอาจจะไม่เคยมี plan มาก่อน หรืออาจจะไม่เคยบอกคุณมาก่อน อะไรเงี้ย แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ล้วนมาแต่อารมณ์ความต้องการของเขาเองทั้งสิ้นนะคะ คุณค่อนข้าง เหนื่อยแล้วนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าคุณก็ยังเดินออกมาไม่ได้สักทีนะคะ บางทีคุณกลัวในการที่จะเสียสิ่งดีในความสัมพันธ์นี้ไป นะคะ เช่นอาจจะเป็นในเรื่องของแบบเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต นะคะ เป็นความดีที่เกิดขึ้นในอดีต เป็นความรู้สึก ท่วมท้นที่เคยเกิดขึ้นในอดีต คุณรู้สึกว่าคุณกลัวจะเสียสิ่งนั้นไป คุณยังอยากที่จะมีสิ่งนั้นอยู่ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองจะมองไม่เห็นแล้วว่าในอนาคตมันจะเกิดขึ้นอีกไหม แต่คุณยังต้องการ เขายังคงเป็นคนเดิมในการที่อยากทำอะไรก็ยังคงจะทำต่อไป อยากนึกจะเงียบก็เงียบ อยากนึกจะหายก็หายนะคะ ตัวคุณเองจะยังอยู่ในสภาวะของการคิด แล้วก็ทบทวนอยู่ว่าจะยังไงดีนะ กับความสัมพันธ์นี้คุณควรจะไปต่อหรือว่าคุณควรจะพอแค่นี้ ทุกๆครั้งที่คุณพยายามในการที่จะเดินออกมา เหมือนเขาเองก็พยายามในการที่จะดึงรั้งคุณไว้เช่นเดียวกัน ลึกๆตัวเขาเองไม่ได้อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปหรอกค่ะ แต่เขาเองก็ไม่อยากที่จะรับผิดชอบอะไรเหมือนกัน อืม เอาคำความรักความสัมพันธ์ของคุณธนู เหมือนคุณจะได้ไปเจอคนที่รักตัวเองมากๆเข้าให้แล้วนะคะ แล้วก็ดูแล้วจะเปลี่ยนเขายากด้วย ตัวเขาเองอยากที่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมีค่ะ นะคะ โดยที่ไม่ได้ไปสนใจหรอกว่าตัวคุณเองจะรู้สึกยังไง ถ้าสมมุติว่าเขารู้สึกว่าเขาสามารถในการที่จะดึงให้คุณยังอยู่ตรงนี้ได้ เขาก็จะดึงให้คุณยังอยู่ตรงนี้ต่อไป ความรู้สึกเหนื่อยและความรู้สึกไม่แน่ใจจะยังดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวคุณเองจะเป็นคนตัดสินใจเอง เพราะว่ามองว่าเขาอะคงไม่ได้คิดอยากจะปล่อยคุณไปง่ายๆหรอกค่ะ ยังคงพยายามในการที่จะดึงรั้งคุณเอาไว้อยู่ การจะจบเรื่องนี้คือคุณจะต้องตัดสินใจเรื่องนี้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคุณธนูนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้จะเป็นกำลังใจให้นะคะ ในการที่จะขอให้คุณมีสติให้มาก แล้วก็รักตัวเองให้มาก ตัดสินทุกอย่างนะคะ บนความรอบคอบแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ